แน็กชาลีพูดปมดราม่าสไปร์ท SPD อุงเอิง ถูกแซะแรงว่าหิวแสง โยงเปิดตัวคบกับเก๋ไก๋สไลเดอร์ ชี้เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาซะอย่างนั้นค่ะสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างสไปร์ท SPD ที่ออกมาเปิดตัวว่ามีคนคุยแล้ว หลังไลฟ์สดพร้อมกับเพื่อนๆและสาวอุงเอิงผู้ช่วยในช่อง SPD ซึ่งมีข่าวซุ่มคบหากันมาก่อนหน้านี้ จนโดนมองว่าจงใจเปิดตัวในช่วงเดียวกันกับที่แน็กชาลีเปิดตัวคบกับเก๋ไก๋สไลเดอร์ แฟนเก่าบางรายก็แซะแรงว่าหิวแสง จนล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ทางด้านหนุ่มแน็กชาลีก็ได้ออกมาเปิดใจคบหากับสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ก็ถูกถามถึงประเด็นดราม่านี้ด้วย หลังชาวเน็ตบางรายโยงไปถึงประเด็นที่สไปร์เคยพาดพิงหนุ่มแน็กว่าเคยมาจีบเก๋ไก๋ตอนที่เลิกกัน โดยเจ้าตัวจะว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วตัวตัวผมก็ได้ไปดูนะครับผมแล้วก็อะไรแต่ผมมองว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราเราต้องทุกคนต้องให้เกียรติกันนะแล้วก็ต้องมองว่าถ้าเขาแบบเป็นคู่ที่น่ารักเราก็ต้องเปิดใจแล้วก็คือทุกคนแบบน่ารักหมดอะไรเงี้ยครับถ้าทุกคนเขาจะได้ทำงานด้วยกันหรือว่าแบบส่งเสริมกันนะเราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกแบบต้องยินดีกับเขาอะไรเงี้ยครับผมไม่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 ผมผมโตแล้วผมอายุสามสิบแล้วผมแบบจริงๆไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวผมเหรอหรืออะไรอ๋อไม่ไม่ไม่ผมอะไม่ไม่ไม่ใช่คอนเทนต์อะไรสักอย่างผมเป็นคนไม่ไม่โกหกคนอยู่แล้วเหมือนผมบอกอะ <laughs> เหมือนเหมือนความรู้สึกเราเป็นยังไงเราก็บอกอย่างนั้นเราคุยกันยังไงเราไม่ได้ตกลงอะไรเราตกลงอะไรกันเราให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็เป็นแบบตามที่ผมบอกอะครับผมใช่ผมไม่อกหักหรอกใช่สภาพผมมีคนอกหักด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกก็คือผมรู้สึกว่าผมก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ผมไม่ได้แบบมีแบบไม่ได้มีแบบเหมือนถ้าเรียกก็เหมือนถ้าคนเรียกแฟนใช่ไหมก็ไม่ได้มีคนคุยที่แบบอย่างนี้มานานมากแล้วด้วยนะผมก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็ต้องแบบยินดีกับพวกเราด้วยนะอะไรเงี้ยใช่เหมือนที่แบบเวลาผมเห็นคู่ใครเราก็ต้องยินดีดีใจกับเขา
ฝั่งนั้นน่ะเหมือนโดนโจมตีว่าแบบมาเปิดหลังเราเพราะว่าต้องการที่จะแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อืม ใช่ใช่ ไม่ก็คือคืออยากบอกทุกคนเลยนะว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมหลายคนที่ไปผมบอกว่าอยากอยากให้แบบว่าผ่อนคลายนะอย่าไปเครียดอย่าอย่าไปแบบว่าอย่าไปอย่าไปเปรียบเทียบนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องต้องให้เกียรติทุกคนคือถ้าใครดูอะไรแล้วนี่ก็เราก็แค่แบบอยู่เฉยๆไปก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวผมก็ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบมาโจมตีอะไรฝั่งผมเลยนะครับผมฝั่งเขาก็น่ารักในแบบของเขานะครับผมก็ต้องเปิดใจแล้วก็ให้เกียรติกันและกันทุกคนด้วยครับผมอะไรเงี้ยใช่
ขณะที่แฟนคลับและชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมหนุ่มแน็กไม่น้อย หลังมองว่าเจ้าตัวเนี่ยมีวุฒิภาวะไม่พาดพิงถึงอีกฝ่าย และไม่ได้ทำให้ใครโดนผลกระทบไปด้วย บางรายบอกว่า ดูสำแน็กชาลีเทียบกับไลฟ์สไปร์ท SPD อุงเอิง คือวุฒิภาวะใช้คำพูด คือรู้เลยว่าเก๋ไปดีแล้ว ชีวิตเก๋หลังจากนี้จะพบเจอแต่สิ่งดีๆอะเทียบกับวันนั้นที่สำในวูดดี้หน้าตายังดูไม่สดชื่นเท่าตอนนี้ อาจเพราะจุดเริ่มต้นนี้ที่ไปปั่นทัวร์ในวันที่โสด เรื่องเก๋มีคนในวงการจีบ จนทัวร์ถล่มเก๋กับแน็ก พอเวลาผ่านมาอาจจะรู้สึกไม่กล้าเปิดตัวก่อนว่ามีแฟนหรือเปล่านะ มันเลยกลายเป็นเรื่องซับซ้อนจนคนถกเถียงอันนี้ไม่ได้ว่าฝ่ายไหนแค่แสดงความคิดเห็น อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันจนเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาเลยค่ะสำหรับคู่ของสไปร์ท SPD และสาวอุงเอิงนั่นเองค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนว่าจะออกมาเปิดตัวคบหากันหลังจากที่หนุ่มแน็กชาลีและสาวเก๋ไก๋เนี่ยจะเปิดตัวคบหากันนั่นเองค่ะทำให้เกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาในทันทีค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาหนุ่มแน็กต้องออกมาเปิดเผยกันสักหน่อยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงค่ะ และแน่นอนว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยก็ได้ออกมาตอบแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ว่าต่างฝ่ายเนี่ยต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ อย่าไปหาวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้เลยค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตแห่ชื่นชมหนุ่มแน็กชาลีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ที่หนุ่มแน็กชาลีเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้นั่นเองค่ะทำให้ดูเหมือนว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยมีวุฒิภาวะมากๆเลยทีเดียวค่ะ งานนี้เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ให้กำลังใจคู่ของหนุ่มแน็กชาลีและสาวเก๋ไก๋เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะอ่ะงานนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคู่กันด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ